เวฟร้อยห้าไอไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ไมล์ฟ้าปีห้าสี่สตาร์ทเท้านะครับ เครื่องเดิมนะครับชุดสีเดิมแท้ติดรถ ป้ายเลขสวยนะครับ อ่า ระบบไฟติดครบนะครับ อ่าเครื่องเดิมนะครับสตาร์ทติดง่าย สูงต่ำติดครบนะครับ ภาษีหกห้า เครื่องเดิมนะครับไม่ควันคลัตช์ไม่ลื่น ไฟขึ้นครบนะครับ ความเร็วขึ้นเกจน้ำมันเห็น สนใจสอบถามได้นะครับรถอยู่บ่อวินชลบุรีจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ